นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของคุณตาสอนะคะ คุณตาสอฝันเกี่ยวรถลูกชายนะคะ และอีกคืนหนึ่งกับฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อเลขนะคะจำได้เลขสองโตวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มาเยี่ยมตาสอแล้วก็มาขอแนวทางนำเป็นจังไดดีขึ้นไป
เออไข้แน่แล้วครับไข้แน่แล้ว
คือเป็น
ดีขึ้นมากกูมือกูมือแล้ว
จะจะหายไวๆเด้อนะคะเพิ่นบ่สบายนะคะ เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะคะนนทิยาก็บ่อยากรบกวน อันนี้มันเป็นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าลูกหลานมาแต่ทางไกลมาเยี่ยมกลับเบิดแล้วบ่
อ่ากลับเบิดแล้ว
อืมเออเพิ่นเพิ่นมีกำลังใจตัวนี่ ลูกหลานมาหามาเยี่ยมเพิ่นมีกำลังใจแต่ว่าเพิ่นดีขึ้นเนาะ
<laughs> ลูกหลานมาหาเป็นสิบคนพุ่นละ
อืมคนเฮาต้องการกำลังใจเนาะ เป็นจั่งใดเป็นตาได้โชคดีใส่สงกรานต์บ่ ฝันดีบ่ค่ะตาซอ
ก็ คิดว่าสิโชคดีอยู่ใส่สงกรานต์เนี่ย
งวด มันงวดว่างหันหนูได้มาบ่มันว่ามันให้สามหกนะออกสามให้สามห้ามันบ่ออกสามหก
ออก
งวดพุ่นเนาะ
อ่า ให้สามห้าครับหยังก็
ให้สามห้าห้าสามออกหกสาม
สามห้าครับ สามเจ็ด
มันหยังเลขตาซอคือข้ามไปข้ามมาแต่ละแต้มเนาะ อันจดไว้แต่ย้านลืมบ่เนี่ย
เออจดไว้ย่านลืม
ฝันฝันว่าจั่งใดค่ะฝันว่าจั่ง
ฝันว่า รถเจ้าของนี่มาลูกชายขับมา
รถคันใด
รถคันสี่ประตูมาได้ไอ้ สี่ประตูเนี่ย
ของไอ้ลูก
สีขาวอ่ะ
ของลูกชายอั่น
อ่าของดิงไดอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่นบ่มาบ่สงกรานต์
อืมบ่ได้มา
อ๋อเทศกาลขายดีบ่ขายของดีเลยบ่กลับบ้าน
อืม จักเขาว่า ให้ทั้งยโสมา
อืมอืมเปลี่ยนที่กัน
แต่ก่อนคันมาพร้อมกันมัน มันสิเหงาหลาย
<laughs> เปลี่ยนที่กัน
มันต้องผัดกันมาเออ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
มันจังคนจังบ่ขาด
จ้าจ้าจ้าเปลี่ยนที่
เขาชี้ความคิดของเขาหรอวะ
จ้าเปลี่ยนที่กัน
นะ
ดูแลซอยกัน พอมีคนเดียวเนาะ
วันนั้น วันว่าลูกได้เลยครับรถมา ทั้งกระบะนั่นทุกใต้ เชี่ยอย่านางเอิ้นกระบะเชี่ยอย่านาง
จ้า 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 เพิ่นขับมานี่บ่
อ่าขับมานี่เลยไปนี่ไปจอดอยู่หุ่มหุ่น หุ่มไม้
จ้า
เจ้าของก็ย่างไป
เพิ่นขนของลงบ่
บ่ ทุกไว้ซื่อว่าสิ
ของเต็มรถ
อ่าพูดรถมีแต่เชี่ยอย่านาง
อืม
นั่นล่ะ
ที่หนูเศร้าซี่ถามนี่ว่ามันหยังหนูจำได้ว่าตาสอตอนนั้นฝันเห็นน้องเมียน้องแม่จ้อยนี่มา
อ่านั่น
มาจอดนี่แล้วก็ขนของลงบอกบอกอันให้พศขนของลงซอยงวดนั้นออกทะเบียนตรงๆเลยถ้าหนูจำบ่ผิด
อ่า อ่า อ่าตรงๆออกตรงๆ
หนูก็เลยเศร้าซี่ถามว่ามันคันนั้นกับคันนี้มันจะเป็นคือกันบ่สินะ
ถ้าคันนี้ผัดว่าเข้าบ้านผัดเลยบ้าน
เอาเลยบ้านไป
คือจัง จริงที่ออกจากบ้านแล้วจะไปส่งของนี่จังใดนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าของเต็มรถ
มันก็จำบ่ได้ อ่า
ทะเบียนเต็มเต็มตัวใดจำเลขทะเบียนรถลูกได้บ่
ทะเบียนเต็มเต็มค่าห้าห้าสองหกสอง
ห้าสองหกสอง
สี่ตัว
ทะเบียน
โตโยต้า
ทะเบียนสี่ตัวเนาะห้าสองหกสองอืม
อ่าสี่ประตู นี่นะทะเบียนเต็มเต็ม
รถคันสีขาว
ก็เลยตัดออกเป็นสองหก
ถ้าตัดนี่มันสิตัดได้สองคู่แม่นบ่ห้าสองกับหกสอง
เอาที่ตัดตัดตัดสองหกมานี่คือจังไดนี่จะตัดแบบเอาหาสองก็เอาน้ำเนื้อปัญหามัน
ถ้าเลขสามตัวมันสิเป็นสองหกสอง
เออ
เลขสามตัวสองหกสองถ้าเลขสองตัวมันจะเป็นห้าสองแล้วก็หกสอง
นั่นละเออตัดเลย
ให้เพิ่นกลับเอาเอง ส่วนตัวตาสอมักตัวใด
นั่นละ
เลขรถมันมีมันมีคู่หน้าคู่หลังเนาะ
บาดนี้ ฝันเห็นน้องน้องอยู่โคราชอีกแล้ว
จ้าน้องอยู่โคราชเพิ่นมาหยัง
อ่า เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นล่ะตั้นฝันเห็นเพิ่น
จ้า
เลขบ้านเพิ่นก็สามสิบเจ็ดมันเป็นลาวบ้านสองหลังนะอีกบ้านหนึ่งก็สามสิบสี่
อืม
หลายบ่
ฝันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันออกเลขบ้านบ่
เลขบ้านก็มีเลขอายุก็มีมีเลขบ้านสามเจ็ดอ่า
สามบ้านเพิ่นมีสองหลังบ่ตาสอ
แม่นแม่น
บ้านหลังหนึ่งสามเจ็ดบ้านหลังหนึ่งสามสี่
อืม
อ๋ออ๋อ
โอ้หลายตัวซะเนาะบ่นี่เนาะ
เอาส่ำนี้แล้วเอาส่ำนี้เนาะ
เอาว่าเอาก็บ่ได้อันนี้มันสิมาเด่นให้อยู่นี่
บ้านน้องสาว
มีคนมาบอกว่าให้ซื้อสองสี่นี่เด้อ
บ่ค่ะ
อ่า
คนมาบอกให้ซื้อเลขสองสี่คนมาบอกมื้อใดฝันมื้อใด
ฝันได้สามมือสามมือแล้ว
เพิ่นบอกให้เพิ่นบอกให้ซื้อเลขสองสี่เพิ่นบอกให้ซื้อบนหรือซื้อล่าง
บ่ได้บอก
บอกแต่ว่าให้ซื้อสองสี่
อืม ได้ยินแต่ซื่อได้ยินแต่เสียงความเว้า
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
แต่ว่าเลขกันเหลียวไปเห็นอยู่กระดาษจริงคืนอยู่สองสี่น่ะ
มัน อ๋อแล้วก็มีเสียง
คนเว้านำแล้วก็เห็นเลขนำ
แล้วก็มีเสียงออกมาว่าให้ซื้อเลขสองสี่
อ่า
บ่บอกว่าบนหรือล่าง
บ่
มีแต่เสียง
อืมมีแต่เสียง
เสียง บ่เห็นโตก็บ่แม่นทางเขาติ
อืม
บ่แม่นทางเราดอกคันเห็นบ่เห็นโต
แม่น
<laughs> เสียงบอกให้ซื้อเลขสองสี่เนาะ
โอ้หลายตัว
ก็สิเอาแต่ตัวเน้นๆแหล้วเน้นก็คือเลขรถกับเลขคนบอกนี่ล่ะเนาะ
อืมอืม
อันน้องสาวฝันเห็นน้องสาวนั่นก็แค่ผ่านๆเนาะ ฝันซ้ำนี่แม่นบ่
อ่ะตอนนี้
ฝันคนละมื้อแม่นบ่ กับมื้อที่ว่าฝัน
คนละมือคนละมือ
คนละมื้อ
อืม
อันใดฝันก่อนอันใดฝันหลัง
เอ่อนี่ทะเบียนรถเนี่ยฝันก่อน
แล้วฝันว่าคนมาบอกเป็นโตนี่ฝันมื้อใด
พันที่มือพัดมานะมีพัดถัดมาตักมือบุญ
อืม ซ้ำนี่เด้อเนาะ
อืมมา
คลิปเดียวม้วนเดียวจบเลยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นออก
จบ อืม
<laughs> พี่น้องอ้าวสิสรุปแนวทางของคุณตาสอเพิ่นฝันเกี่ยวรถลูกชายเพิ่นขนของมานะคะทะเบียนเต็มๆห้าสองหกสองตัดให้แล้วห้าสองหก
เอาละ
สองหกสองนะคะเลขสองโตห้าสองหกสองฝันเกี่ยวน้องสาวเลขบ้านเป็นสามเจ็ดกับสามสี่เพิ่นมีบ้านสองหลังแล้วก็ฝันว่าได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตมีคนมาบอกว่า อย่าลืมซื้อเลขสองสี่เด้อนะคะนะคะ เออมันก็มีแต่สองเนาะมีหาสองหกสองสองสี่อีกเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นฝันสองมือสามมือต่อกันจำได้หมดนะคะ ฝันเกี่ยวรถลูกชายน่ะเป็นทะเบียนเต็มๆห้าสองหกสองตัดให้สามคู่หน้ามันจะเป็นห้าสองหกสามคู่หลังมันจะเป็นสองหกสอง เลขสองตัวหกสองห้าสอง ฝันเกี่ยวน้องสาวบ้านเลขที่สามเจ็ดสามสี่ บ่เห็นโตได้ยินแต่เสียงบอกว่าให้ซื้อเลขสองสี่นะคะ เพิ่นก็บ่บอกว่าเป็นบนหรือล่าง แต่สอ เพิ่นบอกให้ซื้อเลขสองสี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ซื้อบนหรือซื้อล่าง
บ่บ่บ่ได้บอก
อืม ถ้าเก้าสองโตนี่บางทีมันก็มาล่างเนาะ เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
บ่แม่นเสียงตาซ่านบ่ <laughs> ตาซ่านเพื่อนตาสอที่ตายอยู่นี่แหม
เออ แล้วเรามันก็จำบ่ได้
อืม บ่บ่คุ้นแม่นบ่เสียงบ่คุ้น
มันได้ยินคักแน่บ่คักแน่นะ
ก็บ่รู้ว่าเสียงไผ
อืม
แนวบ่เห็นโตเนาะ
แม่นแน่บ่เห็นตัวเนาะ
ถ้าเห็นโตสิบอกอยู่ว่าเป็นไผ
แม่นแม่นแม่น
อืม เดี๋ยวนี้ตั๊กแตนย้ายหนีหมดแล้วแม่นบ่
อืมย้ายไปพู้น
อืมสำบายแล้วเนาะ
มันป่าวันหน้า
บ่ได้ไปหาหญ้าแล้ว ตั้งแต่บ่สำบายนี่
อืม
ตั๊กแตนก็บ่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ยายคิดว่าสิตาสอสิไปหาหญ้ามาให้เด้อตั๊กแตนเอ้ยบ่ได้กินแล้วตาสอนอนอย่างเดียวพักผ่อนนะคะ
พัก พักก่อนรักษาตัวก่อน
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของคุณตาสอนะคะ ขอให้หายไวๆเด้อนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงให้อยู่อายุร้อยยี่สิบปีเด้อจังไป
ด้วย โชคดีปีใหม่ทุกท่านทุกท่านเด้อมันหมานใส่เด้อมืออื่นเด้อ
มืออื่นแล้วเนาะคลิปเดียวม้วนเดียวจบเลย
มันทุกคนทุกคนเด้อ
อ่าขอบคุณ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ